ยัดเยียดว่าผมดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 112 เนี่ย2 คดีด้วยกัน นะครับ ในขนาดผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ยังถูกเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดียัดเยียดเลยนะครับ เอาละกระบวนการมันเป็นยังไง เมื่อ มีการแจ้งเมื่อมีการกล่าวหาแล้ว นะครับ เรื่องดูหมิ่นพระบรมเดชาติเขาจะมีคณะกรรมการพิจารณา นะหมิ่นพระบรมเดชาติของกองบัญชาการ ถ้าเผื่อในกรุงเทพก็ของกองบัญชาการนครบาลมีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นประธานมีรองมีนุ่มนี่ ภูธรก็เหมือนกัน นะแล้วถ้ากรรมการนี้พิจารณาเสร็จแล้วก็ต้องไปคณะกรรมการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพระดับตำรวจแห่งชาติมีความเห็นก่อนจะส่งฟ้องอัยการ ท่าน ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยเมื่อเรื่องผมไปถึงกองบัญชาการตำรวจนครบาล ผมตั้งไอเนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มันยังบอกว่าผมหมิ่นเลย นะครับแล้วเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเรียนนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นเดียวกันเนี่ย ผมบอกก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวเกษียณ ปี51จะตั้งเป็นผู้จัดการตำรวจนครบาลให้ พอผมพ้นมามันก็มีความเห็นว่าผมหมิ่น ทั้งที่ผมไม่ได้หมิ่นนะ2 คดีเลย ใช่ไหมผมก็ถูกดำเนินคดีข้อหา หมิ่นมาตรา 112 เนี่ย2 คดีด้วยกัน ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เสรีพิศุทธ์ ก็เรียบร้อย แต่เสรีพิศุทธ์วิชาเยอะ นะครับ โอ้โตจะต้องเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ แล้วไม่มีวิชาได้ไง เองอยากกระสอบก็สอบมานะแล้วก็ปล่อยก็สอบไป นะ เวลาแจ้งข้อหามาก็แจ้งมานะเขาก็สอบหารวบรวมพยานหลักฐานไป นี่พอเราจะให้การเรา ไม่ไปให้การด้วยปากคำเพราะถ้าให้การด้วยปากคำเนี่ย มันไม่ครบถ้วน เราก็ให้การเป็นหนังสือไป นะครับขณะเดียวกันก็อ้างพยานบุคคลพยานเอกสารส่งไปให้เขา นะครับ เมื่อส่งไปคณะกรรมการที่สอบสวนก็ต้องเชิญพยานอะไรต่างๆมาถูกไหมฮะมาสอบสวน เราก็ ทิ้งห่างไม่ได้ต้องติดตามดูตอนนี้ดำเนินการสอบสวนไปถึงไหนแล้วเอาใกล้จะจบใช่ไหม มึงเอาไปเพิ่ม นะ กรรมการเพิ่มไปอีกไม่ใช่กรรมการพยานเพิ่มไปอีกพร้อมเอกสาร ไอ้พวกนั้นไม่ทำไม่ได้นี่ ก็ต้องทำใช่ไหมพวกนั้นจะเร่งรัด คดีผมเนี่ยให้เสร็จก่อนพัชรวาทเกษียณ เพื่อจะได้พัชรวาทสั่งฟ้อง ผมก็มองออก คนเกษียณมันก็30 กันยา ถ้าปล่อยให้คดีนี้ไปถึงพัชรวาท30 กันยามันก็เล่นงานผมแน่ นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องถ่วงให้เกิน30 กันยา พอมันจะเสร็จผมก็ยื่นอีก ใช่ไหมพอจะสอบเพิ่ม ผมก็บอกพยานผมไปต่างประเทศมั่ง ไปต่างจังหวัดมั่ง ป่วยมั่ง นะติดเวรวังบ้างทำนู่นทำนี่มันก็สอบไม่ได้สักที นะพอสอบได้ไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็กลัวความผิดก็รีบสรุปสั่งฟ้องผม2 คดีเลยไปที่พัชรวาท นะ ที่ผมกล้าเอ่ยชื่อนะมันจริงทั้งนั้น นะครับปล้นตำแหน่งผมไปนะครับ มันก็จะสั่งฟ้องผมไม่ได้ผมก็ทำหนังสือตรงถึงพัชรวาทเลยว่าคุณสอบสวนมาแค่นี้แล้วผมยื่นพยานหลักฐานอย่างนี้เราเหลือกี่ปากยังไม่ได้สอบ ถ้าคุณไม่สอบผมจะดำเนินคดีคุณตามกฎหมาย ไอ้พวกนี้ขี้ปอด ใช่ไหม ขี้ปอดก็ส่งสำนวนกลับมาให้ ไอ้กองบัญชาการนครบาลสอบอีก นะ สอบมาจะไม่เสร็จเลยพัชรวาทถูกอภิสิทธิ์ให้ออกไปก่อน นะครับ
ออกก่อนป๋านะ
นะ
ออก จะให้เขาออกก่อนใช่ไหมคะไปไปมามาเขาออกก่อน
ใช่ นะ ก็เลยมีรักษาการผบ.ตร.ไอ้คนนี้ไม่เป็นคนได้เสียเนี่ย ใช่ไหมไอ้พัชรวาทมันได้เสียเพราะมันแย่งตำแหน่งผมมันก็ต้องฟันผมให้ได้ แต่คนใหม่เนี่ยไม่มีส่วนได้เสีย ก็รักษาการผมก็ปล่อยให้เขาไป นะครับไอ้ ระดับกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เห็นควรสั่งฟ้องไป พอไปถึงตร.ก็สั่งไม่ฟ้องหมด ทั้งสองคดี นะครับ พอสั่งไม่ฟ้องก็ส่งไปอัยการอัยการก็สั่งไม่ฟ้องหมดทั้งสองคดี
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะ มันอยู่ที่คน
อืม
นะมันไม่ได้อยู่ที่ระบบระเบิดอะไรต่างๆหรอกนะถ้าคนเราเป็นคนดีมีคุณธรรมอะไรต่างๆนะมันก็ดีเดี๋ยวผมถือมาเนี่ยนะผมจะอ่านให้ฟังสั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คดีแรก อัยการก็บอกว่า คำพูดประโยชน์ดังกล่าวหมายความที่ผมพูดไว้นะในการประชุมตำรวจ เมื่อกุมภาพันธ์ 51นะ เขาบอกคำพูดประโยชน์ดังกล่าว ไม่มีข้อความใดที่จะแสดงให้เห็นถึงเป็นการมีประมาทใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังแต่อย่างใด อีกทั้งไม่เป็นการอาฆาตมาตร้ายหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทแต่อย่างใด ฟังตรงนี้นะแต่พฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ต้องหาคือผมนะคิดใคร่ครวญที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือดูแลสถาบันเบื้องสูงให้ดียิ่งขึ้นจึงสั่งไม่ฟ้อง เห็นไหม คำพูดเราดีเราจะดูสถาบันแต่มันยัดเยียดเรา มันจะเอาเราให้เต็มที่เลยขอสั้นๆอีกนิดนึงนะ
นี่ในฐานะผู้เคยถูกดำเนินคดีนะ เห็นไหม
แล้วคนอื่นไม่เคยแล้วนะคนอื่นไม่เคย
นี่ระดับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เคยนะเธอ น่าสนใจอันนาบานี่เขา ถามมากลางฟอเลยจะอย่างนั้นไหมคะ
ทีนี้ อีกคดีหนึ่งนะ มันก็กล่าวหาผมเมื่อ2 ปีที่แล้วนะ ผมพูดอย่างเนี้ย เมื่อวานกินข้าวกับอะไรยังต้องคิดเลยนะว่ากินข้าวกับอะไร นะไอ้นี่มันบอก2 ปีที่แล้ว ผมพูดอย่างเงี้ยไอ้ชุดนี้มันก็เอาเชื่อนะครับทั้งที่มีหลักฐานหรอกมีแต่ลม ใช่ไหมมันบอกเมื่อ2 ปีที่แล้วพลเอกเสรีพิศุทธ์พูดอย่างเงี้ยนะเป็นการหมิ่นพระมหากษัตริย์มีแต่ลมมันยังดำเนินคดีผมเลย นะเสร็จแล้วผมก็โยกไปเหมือนอย่างเมื่อกี้นะเสร็จแล้วอัยการก็บอกถ้อยคำที่กล่าวอ้างและมันดำเนินคดีในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากที่ผู้กล่าวหาที่2และที่3มีส่วนเหตุเกิดควงกับผู้ต้องหา นะครับในกรณีที่ถูกตั้งกรรมการสอบสวนและถูกไล่ออกราชการเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผมไล่2 คนนั้นออกจากราชการ พอมันจะร้องผม มันจะไปเอาเดียมาร้องผมก็ไม่ได้มันก็เอาคนที่ถูก ไล่ออกที่ผมไล่ออกมาร้องผม พอมาร้องเสร็จไอ้2 คนนี้ได้กลับเข้าราชการอีก มันทำกันทุกอย่างใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของบุคคลนะ เขาก็ตอบมาน้ำหนักคำพยานของนายตำรวจชั้นใหญ่ที่เราส่งเข้าไปนะ มีความน่าเชื่อถือมากกว่าผู้กล่าวหาที่2ที่3และนางจิตนิที่ย่อมมีความโกรธเคืองที่ถูกให้ออกจากราชการ พยานหลักฐานของผู้ต้องหาของพี่นะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือหักล้างคำให้การของผู้กล่าวหาที่2ที่3และนางจิตได้และรับฟังได้ผู้ต้องหาไม่มีเจตนากระทำผิดตามข้อหาจึงสั่งไม่ฟ้อง นะครับ ผมรอดตัวมาได้ก็ ชั้นเชิง
อ๋อ
ใช่ไหมแต่นี่สงสาร
เนี่ย น้องเขาถามว่าเป็นเพราะว่าเป็นท่านเสรีพิศุทธ์หรือเปล่า
เดี๋ยวดิสงสารผู้อื่นพี่น้องประชาชน ไม่มีประสบการณ์นี่ เชิงก็ไม่มีใช่ไหม ถ้าเจอหน้าที่ดีมันก็ดี เจ้าหน้าที่ไม่ดี มันก็เป็นอย่างเงี้ยที่เราพูดกันอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นเรื่องสถาบันเลยนะเป็นเรื่องผู้ปฏิบัติ เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ทั้งนั้น นะวิธีการอย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่าใครก็ได้ไปกล่าวหาใคร ใช่ไหม ใครก็ได้ยัดเยียดก็หาใครใครก็ได้ตีความภาษาไทย เป็นยังไงถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนอย่างที่น้องสองคนเนี่ยบอกว่าให้สำนักพระราชวังมาเป็นเจ้าภาพ นะครับถ้าหมิ่นก็โอเค สำนักพระราชวังนะครับถ้าเห็นว่าหมิ่นก็มาแจ้งความดำเนินคดีไปนะครับแต่เรื่องมาตรา 112 ของผมก็ยังยืนอยู่เมื่อสักครู่เลยฮะเอาอาฆาตมาลายออกไป เดี๋ยวแต่ดูหมิ่นมีประมาทพระกษัตริย์รัชทายาทอะไรโทษไม่เกิน3 ปี นะเพราะผมคิดว่าถ้าต่ำกว่านั้นเดี๋ยว เอาสถาบันกันเละเลยนะครับ นะผมคิดว่า3 ปีก็เบาแล้วนะครับนะเป็นอย่างนี้นะถ้าใครอยากได้วิทยายุทธจากผมเชิญนะ
แต่จริงๆแล้วสภาพแวดล้อมมันอาจจะต่างกันด้วยไหมคะของท่าน กับปัจจุบัน